ครับฮิปโป Channel วันนี้เราอยู่กับ น้องปลายนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องปายนะคะ วันนี้น้องปายก็จะพามาดูตัว FORTUNER เลเจนเดอร์ ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ
ครับก็คือวันนี้นะครับเราจะพาน้องปลายนะครับ ไปลองขับ FORTUNER เลเจนเดอร์ ตัวใหม่นี้เลยนะครับว่า เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับจะขับรถคันใหญ่ๆแบบนี้ได้ไหม วันนี้แอบบอกเลยว่าเดี๋ยวพาไปลอง 4 wheel ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไม่เสียเวลาเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ โอเคพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปถามก่อนปกติน้องปายขับรถ อยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะ ไปขับรถเก๋งเล็กเป็นพวกแบบอีโคคาร์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่ค่อยได้ขับรถใหญ่ๆขนาดนี้เท่าไหร่
อ่าฮะ ได้ เดี๋ยวลองปรับเบาะปรับอะไรดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ได้ค่ะ อาจจะเลื่อนเบาะไปใกล้นิดนึง
ได้เอาให้ถนัดนะครับเอามือวาง
<laughs> โอเค โอเค
ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับบนพวงมาลัย แล้วก็ดูปรับกระจกปรับกระจกมองข้างให้ชัดเจนเนาะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดเราจะลองกันนะครับก็คือเดี๋ยวจะออกถนนใหญ่ก่อน
อ่ะฮะ
นะครับ ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้าริชนะครับโชว์รูมใหญ่ยังวัดเจ็ดยอดนะครับที่วันนี้ ให้โอกาสนะครับให้เรามาทดลองขับตัว FORTUNER เลเจนเดอร์ ใหม่กันนะครับ ก็ เส้นทางทดลองขับเดี๋ยวเราจะออกไปบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับเพื่อไปลองตามปกติดูก่อนมันชีวิตจริง
อ่ะฮะ
แล้วเขามีสถานีทดสอบนะครับ 4 wheel ให้ข้างหลังด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวออกไปเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ อึ๊บ โอเค ไปแล้วนะคะ
ไปเลยฮะ
โอ้พี่แอนมันแบบ ไม่รู้นะไปก็ขับอีโคคาร์มาตลอดเนาะก็สงสัยอันนี้เครื่องด้วยความที่เครื่องใหญ่ แบบอัตราเร่งอะไรเงี้ยมันก็ มาเร็วกว่า
จะช้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.8 Legender นะครับคือตัวท็อปสุดเลย เป็นไงบ้าง
ก็ได้นะคะพี่แบบซ้ายขวาหน้าหลังก็แบบ มันเห็นชัดกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรถเก๋งเนาะรถเก๋งมันจะต่ำกว่านี้นะคะแล้วก็ทัศนวิสัยรอบข้างมันก็จะไม่ดีเท่านี้เนาะแล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังตรงช่วงเนี้ยก็จะเล็ก
เครื่องเล่นนะครับ
ไม่ใหญ่ ค่ะแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนดีค่ะแล้วก็รถด้วยความที่รถมันสูงเนาะเราก็มองเห็นด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ชัดดีค่ะ จะพ้นตรงนี้ไหมเนี่ย
เลี้ยวดู อันนี้กลับรถนะครับ
เอ้ยมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวงรัศมีวงเลี้ยวมันกว้างมากนะคะคือตัวเนี้ยรัศมีวงเลี้ยวแคบเนาะแล้วก็ พวงมาลัยจับถนัดมือดีค่ะนี่ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไป
ตัวนี้ โตโยต้าแอบบอกว่ามี Safe Descent ด้วย ก็คือคันนี้มันเตือนออกนอกเลนได้ เดี๋ยวเราลอง แอบซ้ายนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ
อ่ะฮะเอาเข้าซ้ายเนาะ
ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองเลย
อุ้ยมันหน่วงพวงมาลัยอ่ะพี่แอ
นี่ มันเตือนนะ
ใช่ใช่
มันเตือนนะครับ
แล้วมันก็แบบหน่วงพวงมาลัยให้เรานิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบฝืนที่จะหักซ้ายต่อมันก็ไปได้นะคะแต่ว่ามันก็พยายามหน่วงขวามาให้เราอยู่ในเลนที่เราอยู่ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
โอเคทีนี้ ดูที่ cruise control ครับที่พี่บอกไว้ก่อนจะมา
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
กดเลยครับ
กดเข้าไป
แล้วเซ
อ่ะฮะ
ตด้วยการโยกลง
โยกลง อ่ะฮะ
เรียบร้อย เห็นไหมครับว่า
ค่ะ 90
มันจะมี ตัวหนังสือขึ้นนะครับเป็นกรอบขึ้นทีนี้มันก็จะเร่งเองปล่อยเท้าเลย
ค่ะ อ่า ปล่อยแล้ว
ปล่อยเท้านะครับ
ค่ะ แล้วก็จับแต่พวงมาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับคันหน้าเนี่ย เขาจะเบรก ให้เรายังไง นะครับ
อ๋อมันมีช่วยเบรกด้วยเหรอคะพี่แอ
ใช่ คันนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะ มันเบรกให้กรณีที่มันคือเราชะลอความเร็วตามคันหน้าให้ เดี๋ยวลองเริ่มเพิ่มความเร็วนิดนึงด้วยการกดบวกครับบวกบวก
อ๋อ กดบวกด้านบนใช่ไหมคะอ๋อมัน
บวก
อ่าฮะ94 95 96อ่ะฮะ มันจะเบรกให้จริงๆใช่ไหม
โอเคทีนี้เราดูคันหน้าไว้นี่ครับ
เฮ้ยพี่แอเฮ้ยมันเบรก
นี่รถหน่วงเอง
นี่ค่ะนี่เท้าออกจากคันเร่งเลยนะคะ
<laughs> ไม่ถ่าย เนี่ยครับ เนี่ยเขาตามคันหน้าให้ ทีนี้ เดี๋ยวนะทีนี้นะทีนี้นะ
อ๋อแล้วก็แบบมีเว้นช่วงระยะห่างให้ด้วย
เดี๋ยวเราดูรถคันขวานะครับ ให้คันขวาไปก่อน
ค่ะ
แล้วเราตบไฟเลี้ยวขวาแล้ว ออกขวาเลย
อ่าฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงมีรถมา
ครับ ไปแล้ว ตบขวาเอาไปเลย แล้วดูนะครับ นี่ครับ
มันเร่งให้เหมือนเดิมนะคะ
เขาจะกลับมาความเร็วที่เราเซตไว้ อันนี้เขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control เจ๋งไหม
เลิศเลิศมากเลยอ่ะ
ก็คือ FORTUNER คันนี้นะครับ มีระบบ Safe Descent เข้ามาให้แล้ว จริงๆมันมีเตือนก่อนการชนด้วย แต่นี่ <laughs> ลองไม่ได้นะ ก็คือว่า ถ้าเราขับโดยที่ อาจจะใจลอย นะครับ น้องปายจะคิดถึงผู้ชาย หรือเปล่า <laughs> แล้ว
<laughs> ไม่มีให้คิดถึงแล้วค่ะ
ใจลอยนะ ทีนี้ก็ เราอาจจะลืมนะครับ รถมันก็จะเตือนว่ามีวัตถุอยู่ข้างหน้านะครับ มีรถอยู่ข้างหน้า
อืม
เรามาด้วยความเร็วอาจจะพุ่งเข้าไปชน เตือนให้เราเบรกนะครับ แต่ถ้าเกิดระยะสุดท้ายเราอาจจะหลับในอะไรก็แล้วแต่เขาจะเบรกให้นะครับ
อ๋อ
เพื่อ ลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ
พี่แอคะแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะยกเลิก cruise control ล่ะคะ
อ๋อง่ายๆครับก็กดปุ่มที่ด้านขวาครับ
อ่ะฮะที่เป็น
ปุ่มเริ่มกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการยกเลิก
ปุ่มเริ่ม อ๋อเราก็เหยียบ ได้ปกติ
ก็ขับเอง ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ง่ายๆนะฮะ
อ่าฮะ
จริงๆอยากให้ดูครับว่าคันนี้จริงๆมันคันใหญ่มากนะฮะ เนี่ยครับ เพื่อนเห็นไหมฮะ คือ เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ คันใหญ่ๆเลย อันนี้ นะครับ รู้สึกกลัวใช่ไหมตอนแรก
ใช่ ตอนแรกไปรู้สึกกลัวว่าเอ๊ะรถมันยาวกว่ารถเดิมที่ไปขับเนาะแล้วก็ด้านข้างเนี้ยค่ะมันก็กว้างกว่า
ระวัง
ดังนั้นไปก็เลยกลัวว่าเอ๊ะเวลาเราเลี้ยวโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะออกซอยมาอย่างเงี้ยไปก็ค่อนข้างที่จะกลัวว่าเอ๊ะมันจะแบบ มันจะเลี้ยวไม่พ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ลองขับดูแล้วมันก็โอเคนะคะพี่
ตอนนี้ก็เชียงใหม่อากาศดีนะครับอยากให้มาลองเที่ยวกันดูนะครับก่อนที่พอเข้าหน้าหนาวจริงเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมันจะเยอะกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองสถานีที่ Toyota Rich กันเขามีออฟโรดให้ลองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเฮ้ย ผู้หญิงจะขับออฟโรดได้ไหมไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับผม โอเคตอนนี้เราก็กลับมาที่ Toyota Rich แล้วนะครับแล้วก็ เรากำลังเข้าไปที่สนามทดสอบนะครับ Toyota Drive นะครับ Toyota Driving ของทาง Toyota Rich นะครับ กลัวไหม
ตื่นเต้นอยู่นะคะพี่แอ
ถามว่ากลัวไหม
เพราะว่า กลัว
กลัวทำไม
ก็ไปยังไม่เคยขับ แบบพวกถนนออฟโรดหรือว่าการใช้โฟร์วิวอะไรมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวไปลองนะครับ
ก็มีตื่นเต้นบ้าง
อันนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่แนะนำให้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยว เราไปดูสถานีกันก่อนนี่ครับ นี่ฮะ มีเนินด้วยนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะอธิบายการใช้ของน้องเขาก่อนนะเดี๋ยวเราไปได้ขึ้นแรมนี้ด้วยนะครับได้ลองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวสถานีแรกเลยนะครับเดี๋ยวน้องปาย ลงน้ำก่อนเลยนะครับ สายเข้าไปเลย
น้ำก็
นะครับอันนี้ก็
สูงนะคะพี่
น้ำระยะกำลังดีนะครับลงไปเลย เหยียบขึ้นไปเลยครับ อย่างเงี้ยมั้ง
เฮ้ย
สบายๆนะครับมันเป็นน้ำไม่สูงนะครับ
สบายได้อยู่ได้อยู่
โอเค
แล้วก็
เอาไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ใส่ 4 high หรือ 4 low เนี่ย 4 high เนาะ
ใส่โฟไฮค่ะ
จริงๆ 4 low ก็ได้นะครับแต่ 4 high ก็ได้เพราะความสูงไม่ได้เยอะเนาะ สูงประมาณ 2 เมตรนะครับแล้วก็ชันประมาณ 45 องศา ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นไปเลยช้าๆช้าๆช้าๆไต่ช้าๆ ขึ้นไปเลย
โอ้ยโคตรเสียว
โอเคจอด ตอนนี้เราอยู่บนเนินแล้วนะครับ นี่ฮะ
สูงมาก
เนินสูงนะครับ นี่บรรยากาศด้านบน โอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงโดยที่ใช้ตัวช่วยนะครับก็คือเป็นระบบ DAC นะครับ อันนี้เห็นไหมว่ามันมีกล้องด้วยนะครับรอบคันเลยให้เรามองเห็นง่ายๆตอนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ
กดเลยนะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้กด DAC นะครับคือปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะขึ้นว่า DAC ที่มุมนะครับแล้วเราจะลงไปง่ายๆนะครับ
ปล่อยเท้าเลยนะ
ปล่อยเลย ไม่ต้องเบรกนะครับ
ว้า ยไม่ได้เบรกค่ะ
นี่เห็นไหม
เฮ้ยเสียว
จัดการให้เอง
คือแบบเก่งอยู่นะคะไปก็เก่งเก่งเท้านิดนึง
นะครับ โอเคลงเนินมาแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเนินมันสูงมากตอนแรกไม่คิดว่ามันจะขึ้นได้แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นได้
เนาะ แต่ลง DAC ไม่ต้องยุ่งเลยเนาะง่ายดีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งสถานีนะครับก็จะเป็นตัว เนินสลับ
อือฮึ
อยู่นี่
ไปเลยใช่ไหมคะ
หักซ้ายเข้าไปเลยครับ ดูว่าผู้หญิงจะเข้าเนินสลับได้ไหมนะครับ
อึ๊บ
โอเคค่อยๆเข้านะครับ
อุ้ย
เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยกดตรงเลย กดตรงเลย นะครับ ค่อยๆไปเลย เนาะ
ตรงนี้เราจะเหยียบกล้องไหมคะ
ไม่เหยียบฮะ
ตรงไปเลยใช่ไหม
ถ้าเหยียบกล้องพังนะฮะ โอเคคล่อมกล้องพี่ไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ
พอดีเอาโกโปรวางไว้นะครับ เป็นไงบ้าง
มันก็ง่ายนะคะพี่
นะครับ โอเค
ชนะเลิศ
ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะครับอุปสรรคพวกนี้ผ่านได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราก็จะวนออกนะครับไปที่ข้างนอกนะครับรู้สึกไงบ้างฮะ
ตื่นเต้น
นะครับโอเคเดี๋ยวปลดโฟร์ไฮก่อน
<laughs> กดเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคนะครับอันนี้นะครับที่บอกเมื่อกี้ว่า เราสามารถดูได้ เดี๋ยวลองเราเลี้ยวไปกลับรถไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูนะครับเลี้ยวขวานี่เขาตัดกล้องให้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วมันเห็นหมดเลยว่ารถจะเลี้ยวตรงไหนมันมีอะไร สมมตินี่ไม่ต้องสมมุติเลยน้องปายจอดก่อน
ทางจริง
นี่ทางตันฮะ จะถอยกลับ ผู้หญิงบางคนกลัวครับ นี่ครับมันต้องถอยยาวมาก ไม่ต้องกลัวครับเราใช้กล้องตัวนี้ครับใส่เกียร์ถอยแล้วมันก็ถอยละ แล้วเราก็ค่อยมองรอบๆรถนะครับแล้วก็มองกล้องไปด้วย ช้าๆครับช้าๆปลอดภัยนะครับเน้นปลอดภัย โอเค ค่อยๆถอยนะครับแล้วก็ดูกล้องได้ด้วยแล้วก็ดูรอบคันไปด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย มีเส้นหักเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่า เราสามารถเห็นรถกระบะที่อยู่ด้านข้างนี้ชัดเจน นี่ครับ ถอยง่ายเลย ทั้งที่รถคันนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
<laughs> โอเคนะครับ
มันใหญ่มาก
รู้สึกไงบ้างกับรถคันนี้
ชอบค่ะ ชอบมากชอบตรง เครื่องยนต์แล้วก็กล้องเลิศเลิศมากตรงกล้องตรงนี้เนาะไปชอบตรงกล้อง360องศา นะคะ แล้วก็ตอนที่เรามาทดสอบตรงสนามออฟโรดตรงนี้ค่ะ ก็คือยังไม่เคยขี่ออฟโรดมาก่อนเลย แล้วก็มาขี่ตรงนี้ครั้งแรกก็รู้สึกดีมากค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ก็โอเคมันผ่านไปได้ <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเป็นรถเก๋งเล็กน่าจะไม่ขึ้นเนินเมื่อกี้ไม่น่าได้ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับการทดลองขับ คัน นี้ใหญ่ๆนะครับ FORTUNER เลเจนเดอร์ 2.8 Top Model นะครับ 4 Wheel Drive กับ น้องปายผู้หญิง ตัวเล็กไหม
<laughs>
เล็กอยู่นะครับ ก็ เป็นไงบ้างฮะ รู้สึก
ตื่นเต้นด้วยกลัวด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นสนุกมากกว่า
แล้วขับแล้วเป็นไงฮะขับ
แล้ว การขับขี่ของตัวนี้เนาะคือเครื่องรอบมาเร็วมากนะคะ แล้วก็การมองทัศนวิสัยซ้ายขวาอะไรเงี้ยคือมันมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างไปก็คิดว่ามันจะไหวเหรออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับตัว FORTUNER เลเจนเดอร์ คันนี้นะคะ
นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บริษัท โตโยต้าริชนะครับ โชว์รูมใหญ่ เยื้องวัดเจ็ดยอดนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ Legender สวยๆ คันนี้นะครับ มาให้น้องปายได้ทดลองขับนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองรถอะไรอีก คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ